สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ตเยาวชาแนลนะคะวันนี้ตื่นแต่เช้า
หน้าเขาคือใครเลยวะ
อ้วนเว้ย บ้า พี่น้องวันนี้ตื่นแต่เช้าแห้งเวิงตายังตุบๆอยู่ วันนี้เราจะไปทำบุญกันนะคะ เป็นวัน
มันเกิดเมียไหมครับวันเกิดเมีย
อะไรนะ
วันขายวันเกิดสิครับ
Happy birthday หรือยัง
Happy birthday แล้วแต่เมื่อคืนนี่ดอก
ตอนเลย
ฮะจุดเทียบไปแล้วดอกหนึ่ง
โอ้ <laughs> คนได้กินเนี่ยแล้วเดี๋ยวได้กินไปหาพี่น้องได้ยังกิน
มาพี่น้องมา
นะคะโอ้ได้ นี่นะคะ ของหวานจะมีพี่น้องมีของหวาน แล้วก็มี หนึ่งปลาพี่น้อง หนึ่งปลานะคะ แล้วก็เอาหมากไม้แล้วก็เอาน้ำไปถวายพระ นี่ลุยกับว่าจะไปอยู่นะคะ เพิ่นฟันบดีมือหมู่ม่านี่เพิ่นฟันบดีเนาะก็เลยชวนเพิ่นไปทำบุญแต่บ่ฮู้ว่าตอนนี้แล้วหรือยัง เดี๋ยวจักหน่อยจังสิพาไปเบิ่งนี่ลุยกันมาแล้วหรือยังนะคะ นี่ลุยก็มาวัดนะคะว่าผู้ส้มผู้จมแม่ไหมเพ่คือแท้ อาญาสายแขนเจ้า ย่าตอน
เดมาหลายแห่งอยากได้
หนูแม่หนูไปไหนลูก
จะใส่แมส
อยู่ในรถก็มีไปเอา
หน่อย
อยู่ในรถก็มี
อันอยู่อันหลังตู้เย็นก็มีพยาบาลนำมาไว้
อ๋อ เอามาอยู่จากในรถ
แม่ก็เลาะเรื่องคือกันมื้อนี้
มันอยู่ไหนเป็นไม่รู้ว่า
มา
เออพ่ออยากเขียนในประเทศ
ผู้ใดลืมก็ เอาว่าท่านพยาบาลว่า
โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเขาอยากเฮ็ดเองให้พ่อเขียนขึ้นก็แม่มันจะถือแม่จะตกตะข้องนะมันแข้งนั่นน่ะ
เอาแม่เราคือบอก
ไปแม่มันบ่ให้เขาเฮ็ด โอ้บรรยากาศแล้วสิหันได้แล้วเฝ้าอ่ะ
กันก็น้ำหนัก
ไปเอากับป้าป๋าเร็ว เอาคือบ่เอาอัน เอารถขึ้นไปเท่านี้เขาก่อนยังเอาคนขึ้น ไปดำขึ้นหันก็ได้ งานประหยัดผลไม้ไม่ใส่บาตรนี่ก็มาเอานี่
เอาหลอดไฟกับใส่บาตรบ่
เป็นบ้าน้ำนะต้องเอาน้ำมันแล้วย่างแพ็คหนึ่งอยู่หัน เอาขึ้นมาบูดตึงๆเอาไปเอาไหมแม่เอาแมสมาให้มันไหมน่ะตอนมีหลังบอนมาใส่มันเหม็น เขาว่าใส่เขาว่าเขาเหม็น เขาเหม็นเขามาใส่ แบบเหม็นกันนะ เดี๋ยวเอาจานมาอันใส่บาตรเอาให้แม่กินมา ไปเข็น มามามาบ่เดี๋ยว เวลาให้เราเข็นไอ้เข็นหลาเข็นมันค่าสาบมันไปบ่ได้ เนี่ยเกลียดกันได้ป่ะ
ได้เขียนละ
ปวดเข็นหรือปวดโลกละปวด
โค้งไปใส่ผักก็บ่สูงไปนี่
เออไปนี่ก็ได้สักไม่ต้องมา
นี่บาทแจ้งอีก
เชิดเชิด
อย่าเข็นรถ
อ้าวกี่บาทตัวนี้ เอาไม่พี่เนี่ยพี่ได้เลยพี่
มีว่าแม่ความเด้อ
เขาอยากทำบุญกับแม่เขา
เทออกไปลูก
มากัน
พี่ท่านอยู่ก็
ไป
อ๋อให้เป็นอยู่ให้เป็นอยู่ ทั้งหมดละ
เอาเขาลืมอ่ะถือแม่แม่อยู่นี่
มาอยู่ในรถมีอยู่เด้อ
รถล็อก
ถือบ่ถือมานั่งอยู่อัน อยู่ในรถลืมเอาไหม
นั่งหาอะไรเป็น
ใส่ยาที่ขอเข้ามาเลย
นั่งข้างอันไม่ใช่อะไร
ที่ขอเข้ามาเลย
นี่
มา แต่น้องที่ขอมาตัวมาหรอมาสั่นตัว
เอานี้ก็ใส่แบบ
ที่ขอมาหลด
เอาใจจานเอานมใจ
เนี่ยบ้านนั่นเอง
อันนี้ใส่บาตรไม่บาตร กูเลย
<laughs> นาไหม
ไอ้อุ้มบ่ได้ไม่อุ้มเดินใช่บาตร
โอ้ยนานะ
นอนเพิ่งตื่นเนาะนอนเพิ่งตื่น
หนูอยากหาได้ลูก
นานะผู้ใหญ่แล้วบัน
หนูให้แม่อุ้มเนี่ย
ต่อมให้มันเที่ยวต่อมมันไหน
หนาว่ามาสมลูก
มันเกินไปต่อมด้วยเหรอ
ตื่นท่านเสย ตื่นท่านเสย
เป็นเบอร์ที่นั่งเลยแม่
เอ๊ะ
มากมากแม่
หนาก็จะต้องแบบอยู่ทาง
ง่ายอยู่กว่าน้อง
ใส่ชุดสวย เอาอยู่ เอาไม่แม่อุ้ม
เอา <laughs> อยู่ที่นั่น
ไม่ให้อุ้ม เดี๋ยวเห็นแม่ด้วย
หลานนอนมาหันซืนบ่ลูก
ไปไป ขอไปไกลกัน
เดี๋ยวหาหมู่แล้ว <laughs> ไปกันนะ เอาหมู่
เออเออเออ
เบียนเนาะ
ยังพร้อมสิให้บ่
อืม
โอ้โอ้ยังเบียร์ข้างหลายลูก โอ้
เบียนเนาะเห็นจี้ไม่ใช่กันจีอีกเดียวเอามือกันว่าหัน
โอ เห็นมาอยู่คือ
หนึ่งสอง ครับผมพี่น้องตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม
สำหรับเช้านี้เราก็ไปทำบุญมาแล้วนะคะ
ครับผม
พานิลุยไปนั่นพี่น้องเพิ่นว่าเพราะว่ามื้อคืนก่อนอ่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่ดีก็เลยพาไปทำบุญแพรวพาก็ไปเนาะกับน้องนาริตาเพิ่นไปพาแม่ยุ้ยไปทำบุญนะคะ
อืม
ก็ไปทำบุญมาแล้วก็ จังได๋ล่ะพี่น้อง
จิตใจดีขึ้น
รู้สึกสบายใจขึ้นได้ไปทำบุญวันเกิดนะคะ
สบายใจขึ้น
ต่อไปนี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัว
สาธุครับ
ขอให้ได้บุญกันทั่วหน้านะคะทั้ง FC ทุกท่านด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
สำหรับนี้ด้วย ก็บอกเพิ่นอยู่พี่น้องว่าก็อย่าเพิ่งไปไสเด้อบอกน้องเมียมื้อเช้าบ่เคยบอกดอกก็เลย
มันก็บ่เป็นหยังดอกกันนะจ๊ะ FC หลายคนมันก็ว่าฝันหลายมันอาจจะกลายเป็นดีเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นก็แม่นอยู่แต่ว่าก็อย่าเพิ่งไปไสเด้อสินะก็เลยบอกน้องเมียว่า ก็เป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งไปไสก็ จั่งไปมื้อหน้าจั่งไปมื้อมันบ่ดีจั่งซี้นะมันผ่านไปก่อนนะ
ที่เพิ่นไลฟ์สดอีหยังเมื่อคืนนี่ก็น่าจะแบบว่าอาจจะเป็นจาก
เป็นฝันแหละ
บ่ภาวะซึมเศร้าอิหยังทำนองนี้หรือเปล่าพี่น้องก็บ่รู้เนาะ
ซึมเศร้าหยังอ๋อบ่มีหมู่บ่มีไผอยู่นำซั่นบ่
แต่ว่าบ่เพิ่นก็มันก็เป็น ของคนที่แบบว่าบ่ทันได้หายปกติก็อาจจะมีคิดบ้างเล็กน้อยอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องแต่เราทุกคนก็อยู่รอบๆข้างก็บ่ได้ปล่อยให้เพิ่นอยู่คนเดียวดอกพี่น้อง
แม่นครับผม
ก็สบายใจได้นะคะ FC ทุกท่านที่เป็นห่วง จักสิยิ้มเฮ็ดหยัง
<laughs>
<laughs> ยังมาโดมหลาย
พี่น้องวันเกิดเมียพี่น้อง ผมโพสต์เฟซไปแล้วว่าสิซื้อทองให้เมีย10 บาทมันเขาเจ้า
ไสก็บ่เห็นซื้อให้
ฮะ <laughs> โพสต์เฟซอันโยนไปโพสต์เฟซเมียนะเอาเฟซเจ้าของมันไปโพสต์เฟซเมียว่า Happy Birthday เด้อรักที่สุดก็เลยว่า
โอ้ยอย่าติ่งหลาย
เดี๋ยว
งิกๆงิกอยู่
อ๋อเดี๋ยวซื้อทองให้10 บาทว่าซั่น ราคาหรือน้ำหนัก10 บาท
ต้องมาดมดอก
<laughs> สร้างมาแล้วนี่เรา
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เอาบุญมาฝาก FC ทุกท่านนะคะ
ครับผม
จะได้ล่ะไปทำบุญกับสบายใจขึ้นกับกะนั่นโดดไปเทื่อพี่น้องว่าซื้อซักคือเฮากับเฮ็ดงานกลางคืนเนาะเสื้อจะแพ็คของเสื้อจะรับออเดอร์ก็ปาเข้าไปเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วที่มันเช้ากะบางมื้อก็ตื่นเช้าบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่านอนดึกก็ต้องตื่นสวยนะคะ เพราะว่าเฮาแพ็คของรีดของเนาะพี่น้องบ่ค่อยได้ไปทำบุญก็ได้ไปทำบุญเนื่องในโอกาสวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของตัวเองก็สบายใจขึ้นนะคะ ก็เอาบุญมาฝาก
ครับผม
FC ทุกๆท่านด้วย
งั้นก็ถือโอกาสเลยแล้วกันนะ Happy Birthday to you นะคะคนดี รักที่สุดนะไม่มีอะไรให้แบบว่าจะพูดออกมาอีกแล้วมันแสดงออกมาทุกอย่างแล้วนะ รักที่สุดสุดที่รัก
จะมาหอมใช้ของขวัญวันเกิด
งานไหนเมียผมงามมาสู่ ฮะ
ของขวัญวันเกิด
อะไรกันสักดอกขึ้นนี่
ไม่อยากได้ดอกนั้นเลย
โอเคครับพี่น้องครับของขวัญวันเกิดเหรอเดี๋ยวพาไปซื้อนะ
ไม่เอาหรอก
นะ
พอแล้ว
โอเคครับพี่น้องครับนะยังไงก็เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวทำคลิปลงให้ชมเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะฉะนั้นกับมื้อนี้ก็ขอให้เย้ามีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะมีแต่ความสุขกายสุขใจแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆใน ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับอย่าได้มีสิ่งไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีก็ให้มันปัดผ่านพ้นไปนะครับผมอย่าให้เข้ามาในชีวิตของเมียผมนะครับผมพี่น้องแล้วก็ขอให้พี่น้องทุกคนนำที่เบื้องคลิปนี้นะครับนะ มีแต่ความสุขความเจริญครับผมมีแต่ความดีเข้ามาในชีวิต
สา ธุพี่น้อง
โอเคเป็นพระเลยนะทีนี้ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณหลายคลิปนี้พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ